ก็ประยุกต์ใช้ กับตัวขาแต่น่าจะหมุนไม่ได้ครับน่าจะต้องเปลี่ยนฟิล์มเพราะว่า ถ้ารุ่นนี้มันจะใช้กับตัวนี้ แต่นี้น่าจะใช้กับไฟฉาย โอเคขอบคุณครับ
คืออะไรนะ ไฟฉาย
ไม่อยู่บนเท่า
เป็นยังไงครับตาคุณ หากินสบายบ่
ปีนี้ยากน้ำหมูเถื่อนนี่ว่า
เอ้า
ครับหมูเถื่อน
โอ้ โอ้ ก็ โดนแดงกันเต้นี่
ของดีมากเลยนะคะ ดู อ้าวว้าว